ได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับ
แปดสิบสี่ตันครับ
แปดสิบสี่ตัน
ครับผม
จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
ไม่ได้โม้นะ หารออกมาครับท่านผู้ชมตกประมาณไร่ละสิบ สิบเจ็ดตันเดี๋ยวมาพูดคุยกับเกษตรกรครับมีผลลัพธ์ในฤดูก่อนยอดเยี่ยมมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายโสพลผาสุข
อืม
อยู่ตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ
อ่าแปลงมันตรงนี้กี่ไร่ครับของพี่
ห้าไร่ครับ
ห้าไร่ตรงนี้นะแล้วทำทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ครับ ครับผม การที่แล้วทำสามสิบไร่
รอบที่แล้วสามสิบไร่
ครับ
รอบนี้
ห้าสิบไร่ครับ
ห้าสิบไร่เพิ่มขึ้น รอบที่แล้วได้ทราบมาว่ามีผลลัพธ์ยอดเยี่ยมกี่ไร่ครับ
ห้าไร่ครับ
ห้าไร่
ครับผม
ได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับ
แปดสิบสี่ตันครับ
แปดสิบสี่ตัน
ครับผม
จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
ไม่ได้โม้นะ หารออกมาครับท่านผู้ชมตกประมาณไร่ละสิบ สิบเจ็ดตัน สิบเจ็ดตันต่อไร่โอ้โหไม่ธรรมดาเลยเดียวเคยได้ขนาดนี้ไหม
ไม่เคยได้
เคยได้สูงสุดเท่าไหร่
แค่ห้าตันนะครับ
ห้าตัน
ครับผม
เออ
เต็มที่แล้ว
เออเต็มที่แล้วโหพอสิบเจ็ดตันแบบนี้อึ้งเลยนะครับ ดีใจไหม
ดีใจครับ
อ่ะงั้นขออนุญาตถามเลยใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่รอบที่แล้ว
ไม่ได้ใส่เลย
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่เลยเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วใช้อะไร
ใช้ตัวนี้ครับ
ใช้โฟที
ครับผม
อ่านะครับใช้โฟทีใช้ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
อัน ตอนก่อนจะก่อนจะปลูกผมจะแช่ก่อน
อ่าแช่ท่อนอ่า
ครับผม
อ่าแล้วก็ฉีด
ครับผม
อ่าฉีดไปประมาณกี่ครั้ง
สี่ครั้งครับ
สี่ครั้ง
ครับผม
อ่าแล้วระเบิดหัวด้วยไหม
เนี่ยตัวนี้ครับ
เอาตัวนี้มาระเบิดหัวด้วยอ่าครบสูตรเลย
ครับ ครับ
แปดสิบสี่ตันเลย ยอดเยี่ยมครับอ่าทราบมาว่ารอบนี้ติดใจอะไรบางอย่าง ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเตรียมแปลงเนาะ
ครับผม
นะครับนี่ฮะนี่ครับแปลงของพี่โสพลนะครับ โอ้ดินซุยสวยมากเลยอ่ะติดใจอะไรฮะ
ตัวนี้ครับ
โฟซอย
ครับผม
อืมเอามาใช้ใช้ยังไงฮะ
ครับผม ตัวนี้ผมเอาไปฉีดก่อนตอนจะไถ
ก่อนจะไถเนี่ยนะ
ครับผม
อ่าใช้ไปกี่ช้อน
สามช้อนครับ
ต่อน้ำ
ยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรนะครับ สามช้อนเลยเหรอ
ครับผม
ทำไมดินของเรามันไม่ดีหรือไง
ดินที่แรกมันแข็ง
อ๋อดินมีปัญหาดินแข็ง
ครับ
นะครับแล้วปัจจุบันพอใส่โฟซอยไปแล้วเป็นไง
ดีไถเข้า
ไถลึกเบิดเลย
ครับ
<laughs> อย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมครับซุยอย่างนี้เลยนะครับโอ้แต่ก่อนมันเป็นแบบนี้ไหมเนี่ย
ไม่เหม็น
ไม่เป็นเหรอ
ครับผม
โอ้โหยอดเยี่ยมอ่ะ นอกจากแปลงนี้ที่กำลังเตรียมมีปลูกไปแล้วบ้างไหมบ้างไหมฮะ
ครับแปลงข้างทางเนี่ย
อ๋อตรงที่ผมเข้ามานะ
ครับผม
นะครับอ่าปลูกได้กี่วันละ
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งแล้ว
ครับผม
ก็เอาโฟซอยมาใช้เหมือนกัน
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้แรก ปีกายผมไม่ได้ใช้ตัวนี้
อ่า
ผมเห็นอยู่ในเฟซ เพิ่งลองปีนี้
อ่า
ว่าจะมันจะดีหรือเปล่า
อ่า
อยากเอามาลองใช้ดู
นะครับ อยากเอามาลองดู
ครับ
แล้วพอปักท่อนพันธุ์มันไปแล้ว หลังจากที่ใช้โฟซอยเป็นไง
มันจะขึ้นดี
อ๋อขึ้นดีเสมอกันไหม
ครับผม เสมอครับ
อืมขึ้นดีขึ้นสวยกว่าปีก่อนเลย
ครับผม
นะครับยอดเยี่ยมเลยอ่ะนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความประทับใจของเกษตรกรนะครับที่นะครับ บอกได้เลยว่าลดต้นทุนเนาะ
ครับผม
อ่าเพราะว่าปัจจุบันปุ๋ยก็แพงแล้วก็ส่งเสริมด้วยนวัตกรรมนะครับ ผลผลิตนะครับก็มีนะครับ แล้วก็มี ระดับที่ดีดีเลยล่ะทีเดียวนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่โสพลครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวต่างๆให้กับพวกเราได้ฟังนะครับขอให้ได้ผลลัพธ์แบบนี้ไปตลอด
ครับผม
นะครับมีคนมาเห็นของเรามีอยากจะใช้บ้างไหม